สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่สุดแฮปปี้เตรียมเป็นพรีเซนเตอร์รถให้ลูกปอ หลังจากที่แม่แตงโมหรือนางภนิดาศิระยุทธโยธินไม่ติดใจทั้งคดีอาญาคดีแพ่งรับเงินสด 400,000 แคชเชียร์เช็คฉบับละ 800,000 บาท 2 ใบ 1,600,000 บาทรายเดือนเดือนละ 30,000 บาทระยะเวลา 20 ปียอดรายเดือนไม่ตกต่อทายาทนอกจากนี้แซนวิสาพัฒน์และกระติกยังมอบต่างหูมุกที่ไม่ระบุมูลค่าให้กับแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลเช่นเดียวกันล่าสุดคุณแม่ภนิดาคุณแม่ของแตงโมที่มานั่งเปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้พูดคุยกับคุณแม่การพูดคุยที่แก๊งบนเรือได้คุยกับคุณแม่เพิ่มเติมอนาคตคุณแม่อยากได้อะไรอยากทำอะไรให้บอกเลยเดี๋ยวจัดการให้ทุกอย่างถ้ามีการร้องขอไม่รวมยอดเงิน 9,200,000 บาทอยากได้อะไรเพิ่มขอให้บอกปอลงเป็นบันทึกมีลายเซ็นเช่นแม่อยากได้รถใหม่เดี๋ยวเขาก็ซื้อให้แม่ก็บอกเขาแล้วพร้อมหัวเราะปอก็บอกว่าเล็กน้อยเพราะราคาไม่มากคุณแม่อยากเปลี่ยนรถใหม่รถโตโยต้ารุ่นล่าสุดเล็งมานานแล้วอยากเปลี่ยนรถใหม่บอกปอไปแล้วเพราะรถน้องโมใหญ่ไปสำหรับแม่ทุกวันนี้คุณแม่ใช้รถน้องโมแต่ขับไม่ค่อยถนัดอยากได้รถใหม่ปอบอกเล็กน้อยไม่รวม 9,200,000 ตอนนี้ก็เตรียมเป็นพรีเซนเตอร์รถให้กับปออีกด้วยเพราะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ